สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บเราอยู่กันที่ตลาดยิ่งเจริญอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ให้เชฟพาไปซื้อวัตถุดิบในตลาดนะครับวันนี้เราจะทำเป็นเมนูอะไรดีครับ
สองเมนูครับไก่ผัดใบยี่หร่าเมนูที่สองน้ำอัญชันกะทิสด
อ่าน้ำอัญชัน
กะทินม นมสด
กะทินมสดนะครับเป็นสองเมนูวันนี้
ครับ เป็นสองเมนู
โอเคงั้นเดี๋ยวให้เชฟนำไปเลยครับผม อันนี้สำหรับทำในตัว
ไก่ผัดใบยี่หร่า
ไก่ผัดใบยี่หร่านะครับใช้เป็นสะโพกไก่ถ้าเราไม่ได้ใช้สะโพกอ่ะเราใช้ส่วนไหนแทนได้บ้างฮะ
ส่วนมากจะเป็นเนื้อนุ่มๆอย่างน่องก็ได้แต่อกเนี่ยเนื้อมันแข็ง
แปดสิบบาทโอเคครับนี่เราได้มาแล้วเนื้อสะโพกอ่าเราก็มาอยู่กันตรงสะพานยาว
แปดสิบบาทครับ ตลาดผัก ครับ
วันนี้ผักสมุนไพรเยอะมากเลยเชฟ
เราเราจะใช้ใบยี่หร่า
กำละสิบบาทอันนี้ก็คือใบยี่หร่า
อันนี้คือใบยี่หร่าเขาจะเรียกอีกทีว่ากะเพราควาย
คือใบมันใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
อ่าใบมันคล้ายๆใบใบกะเพราฮะมันไม่หยักๆอ๋อขอใบกะเพราหน่อยเนี่ยฮะอันนี้คือใบกะเพราบ้าน
อ๋อเหมือนเหมือนกันเลย อันนี้ แล้วมันมีอีกอันหนึ่งจะเป็นกะเพราแดงถูกต้องไหม
นะฮะ นี่เนี่ยกะเพราแดงแล้วจะมีกะเพราขาว
กะเพราขาว
ถ้ามันแรงจริงๆอ่ะข้างหลังเนี่ยมันก็เป็นสีแดงหมดตรงนี้เป็นเป็นจุดรวมของ ของบ้านๆนะฮะ
อันนี้ขมิ้นชัน
อันนี้มันจะเป็นสีเหลืองมีอีกว่าเป็นขมิ้นขาวที่เอาไปจิ้มน้ำพริกอ่ะมันมันอีกตัวหนึ่งผัดใบยี่หร่าเราใช้ตัวนี้
อ่าเราใช้ตัวขมิ้นชัน
นะครับ นี่สิ
นี่ได้มาแล้วขมิ้น
ฮะขมิ้น
อันนี้ยี่สิบบาทเมื่อกี้ผักสามสิบบาทใช่ไหมฮะ
อ่าสามสิบบาท
อ่าอันนี้เรามาซื้อพริกขี้หนู
อันอันนี้เราสองพริกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป็นพริกขี้หนูสวน
ครับเป็นพริกขี้หนูสวนนะ
อ่าแล้วก็เป็น
อ่าพริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนอันนี้มะนาว
ครับอันนี้เป็นมะนาวฮะมะนาวมันมันมีหลายหลายพันธุ์
ครับอันนี้
แต่เราใช้แป้นเปลือกมันจะบางรุ่งมันจะแป้นๆอย่างนี้เราถึงเรียกมะนาวแป้นเวลาเลือกก็บีบบีบดูใช้อ่า
อ่า ก็คือใช้มือบีบๆได้เลย
อ่านิ่มๆมันจะได้น้ำเยอะที่แปดบาท
อ่ายี่สิบแปดบาท
น้ำมันรำข้าวหนึ่งขวดแล้วก็จะมีกะทิแล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายโอเคครับ
อันนี้คือเครื่องปรุงฮะ
โอเคไปครับไปกันต่ออ๋อกระเทียมไทยยี่สิบบาท มะพร้าวอ่อน
อ่าเนื้อมะพร้าวอ่อนที่ที่ตลาดเรานี่มีทั้งที่เขาขูดแล้วแล้วก็มีทั้งมะพร้าวอ่อนลูกสะดวกในการใช้หน่อยเราก็ซื้อที่เขาขูดแล้ว
ครับ โอเคหนึ่งร้อยห้าบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าบาทสามารถเลือกเนื้อได้นะฮะ
เลือกเนื้อได้
จะเนื้อบางเนื้อหนาสั่งสั่งก็ได้
อ๋อ บอกได้เลยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
ดอกอัญชันแห้ง
อ่าดอกอัญชันแห้งนะครับผมนะนี่เราจะไปทำในตัว
นะครับ อ่าเป็นตัวน้ำสมุนไพรน้ำดอกอัญชันกะทินมสด
อ่าน้ำดอกอัญชันกะทินมสดครับอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับยี่สิบนะครับเอาถุงหนึ่ง
ครับ ตัวไก่พันยี่หร่าเนี่ยมันเหมือนเมนูคลายร้อนคือกินแล้วขับเหงื่อ
อ๋อ
ครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมของเผ็ดทำไมต้องมากินในตอนฤดูร้อนเพราะว่ามันจะได้ขับเหงื่อฮะเมนูหนึ่งก็คือน้ำสมุนไพรดอกอัญชัน
เมนูคลายร้อน
ตอนที่เราทานแล้วเลิกแล้วเนี่ยมันจะร้อนเนี่ยฮะ
มันจะร้อนใช่ไหม
ครับเลยทำน้ำสมุนไพรเย็นๆเพื่อเพื่อจะให้ดับ
อ่า เอาไว้กินคู่
อ่า
ครับแค่ฟังก็คิดว่าข้าวมันหมดหม้ออ่ะนะโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเลยครับ
ใช่ ครับ ที่จ่ายตลาดมาเนี่ยคือผักที่ค่อนข้างคล้ายกันน้องๆรุ่นหลังเนี่ยจะแยกไม่ออกอย่างใบกะเพราบ้านเราเนี่ยกะเพราขาวเนี่ยกับใบยี่หร่าเนี่ยมันแทบเหมือนกันเป๊ะเลยขั้นตอนแรกเราจะทำไก่ก่อนเป็นไก่สะโพกจะได้ความนุ่มแต่หนังเราไม่เอามันจะมีกระดูก
ครับ หมอว่าสะโพกเนี่ยมันจะมีกระดูกใช่ไหมฮะแล้วก็เลาะกระดูกออกก่อน
ตรงกลาง ใช่ครับ นี่เราก็หั่น
หั่นให้มันชิ้นพอดีทาน
อ่าพอหั่นไปเรื่อยๆถนัดถนัดแล้วเราก็ฟืดฟืดไปเลยได้
อ่าครับผม
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็เป็นเอามาหมักกับน้ำปลาถูกต้องไหมครับ
อ่ามากับน้ำปลาเพื่อเพื่อให้ไก่เขามีรสชาติหน่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งในช่วงที่เราโขลกเครื่องผัดนะฮะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียม
ปอกขมิ้นก่อนนะครับ
อ่านี่ครับ
นี่ต้องใส่ถุงมือนะฮะไปใส่แล้วมันจะเหลืองติดมือเวลาขึ้นรถเมล์เนี่ยเขาจะหาว่าเราเป็นดีซ่าน
เราใช้เยอะไหมฮะขมิ้น
แค่แง่งหนึ่งเนี่ยครับหั่นให้บางๆเพื่อเพื่อจะได้ตำง่ายๆไม่ต้องแรงนะฮะเดี๋ยวกระเด็นติดเสื้อพอมันเริ่มแหลกแล้วเราก็ใส่กระเทียม
อ่านี่กระเทียมเราก็ใช้เป็นกระเทียมไทย
พอกระเทียมไทยมันจะได้ความเผ็ดแล้วก็ความหอมพอกระเทียมเริ่มแตกทีนี้เราก็เริ่มใส่พริกพริกที่เราเลือกนี่ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะฮะ
ครับ
มันจะได้ทั้งความเผ็ดร้อนและหอมมีเคล็ดลับในการโขลกน้ำพริกน้ำในส่วนที่เราใส่พริกเอยกระเทียมเอยมันจะออกใช่ไหม
อ่ามันเริ่มแฉะใช่ไหมครับ
อ่ามันเริ่มแฉะมันก็จะปิ้นไปปิ้นมาเราก็ใส่เกลือเพื่อให้มันฝืดจะได้ตำง่ายๆ
อืม อืมนี่
เคล็ดลับคนโบราณไม่ทิ้งนะฮะก็จะเหนียวเวลาเราผัดถ้าไก่มันแห้งเราก็ไปใส่
ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำ
ก่อนอื่นเปิดไฟนะ
ก็สว่างแล้วนะครับ
เปิดไฟใส่น้ำมัน
อ่ะไม่เล่นเลยข้ามไปเลย
ให้น้ำมันมันร้อนนิดนึงแล้วเราก็ใส่พริกผัดให้หอมถ้าไปใส่ตอนร้อนเลยเราผัดไม่ทันไหม้หมด
ครับ ไม่หมดใช่ไหมฮะ
แต่แล้วไก่ใส่
อ่านี่ใส่ไก่ลงไปแล้วโอ้โหนะ
ผัดให้ให้เข้า
ให้มันเริ่มสุกก่อนแล้วเราค่อยปรุง
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเมนูน้ำอัญชันกะทินมสดก่อนอื่นเราก็จะทำสีของดอกอัญชันก่อน
อันนี้เราเติมน้ำเข้าไปเป็นน้ำอุ่นไหมครับเชฟ
ครับนี่ก็ตั้งตั้งไฟให้ออกสีถ้าดอกสดเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยอ่าเขาจะเอามาเขียนคิ้วเด็กเอามาพอกสาผมผมได้ดกดำ
ทาคิ้ว อ๋อ
กระเทือนใครหรือเปล่า ตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำเชื่อม
อ่าใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำไปนะครับ
อ่าระยะแรกเราต้องคนไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลมันจะติดก้นหม้อ นี่ครับพอละลายแล้วเราก็พอ
อืมคนให้ละลายก่อนนะฮะ
ตอนนี้อ่าเราได้น้ำ
น้ำน้ำเชื่อมแล้ว
น้ำเชื่อมไปแล้วตอนนี้ก็เรามาอุ่นกะทิกับนมก่อน
ครับ อ่าโอเคครับ
อันนี้กะทินะอันนี้นม
อืม
เราก็ ตั้งพอเดือดเพื่อป้องกันไม่ให้มันเสีย
เสร็จแล้วอันนี้ก็
เสร็จแล้วครับ
ขั้นตอนของการผสม
การผสมน้ำที่เราต้มดอกอัญชันนะฮะมันยังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับทีนี้เราต้องการให้เป็นสีม่วงเราก็ใส่กรดลงไปก็คือน้ำมะนาวจะทำให้เขาเป็นสีม่วงอันนี้เราก็ใส่รสชาติคือน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวทีนี้นะฮะคนคนให้ให้น้ำเชื่อมละลายนิดนึงแล้วก็เท
ใส่น้ำแข็งเข้าไป
เราเราจะไม่ใส่น้ำแข็งก่อนแล้วค่อยเทถ้าใส่น้ำแข็งก่อนเทแล้วมันจะรวมกันไปหมดเลย
อ่ามันก็โอ้โหมันก็มีความแยกชั้นโอ้โหสีสวยมาก แล้วต่อไปเดี๋ยวเราชิมกันดีกว่านะตักมาเลยนะครับผมขออนุญาตนะ อือหือมีความหอมเครื่องแล้วก็หอมใบยี่หร่าขึ้นมาเลยนะแล้วกัดไปโดนเม็ดพริกไทยก็เผ็ดขึ้นเองนะแต่เรามีตัวนี้ใช่ไหมครับเชฟ
เรามีน้ำสมุนไพร
นี่เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันใช่ไหมเชฟนี่สีสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะไหนลองชิม อืม สดชื่นเลยมันแบบ หวานหวานมันๆนะ นี่แล้วก็เขามี เนื้อมะพร้าวด้วยนะครับถือว่าตัดรสชาติได้ดีเลยคือ
เผ็ดเนาะ
เผ็ดเผ็ดร้อนๆนะแล้วก็กินอันนี้ตัดนะถือว่าผ่านจบไปแล้วนะครับกับเมนูไก่ผัดยี่หร่าแล้วก็น้ำอัญชันกะทินมสดนะวันนี้สองเมนูนะครับผมนะรอบหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะฝากติดตามนะครับผมหรือถ้าไหนนะอยากจะให้เราทำเมนูอะไรนะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะมาเรียนที่โรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือทักเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สเรียนได้เลยนี่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ